โปร 4 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดบวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายของ AIS กลับมาอีกรอบแล้วนะครับ ยังอยู่ที่เดือนละ 150 บาทเหมือนเดิม รายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่ช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้มีอัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ AIS มาแจ้งให้ทราบกันสั้นๆนิดหนึ่ง คือจากที่เราเพิ่งแจ้งไปเมื่อตอนต้นเดือนว่าโปรที่คุณสามารถไปซื้อซิมมาลงทะเบียนเปิดเบอร์แล้วก็สมัครเองได้ในเดือนนี้จะเหลืออยู่ 4 ตัวก็จะมี 20 เมก 15 เมก 8 เมก แล้วก็ 4 เมก แต่ว่าไม่มีโทรฟรีเลยทั้ง 4 ตัวเป็นเน็ตเปล่าๆ แต่มาวันนี้ตัว 4 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเขาเพิ่มตัวโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเข้าไปในโปรให้ด้วย เดือนละ 150 บาทเท่าเดิม ไม่ต้องสมัครโปรโทรฟรีเพิ่มนะครับ เป็นโปรเดียวกันได้เน็ตความเร็ว 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดเท่ากัน เดือนละ 150 บาทเท่ากัน แต่ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มเข้ามาด้วย สามารถโทรได้ทุกเครือข่ายเลยครั้งละ 15 นาที วางสายแล้วโทรต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็รหัสในการสมัครก็เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ให้ใช้รหัสดอกจัน777ดอกจัน9120สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ตัวเดิมที่อธิบายไปในคลิปที่แล้วยกเลิกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ดอกจัน777ดอกจัน9120สี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เน็ตความเร็ว 4 Mbps ไม่อั้นไม่ลดสปีด แล้วก็ได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตอนนี้โปรที่คุณสามารถสมัครเองได้ที่จะมีโทรฟรีเข้าไปด้วยเนี่ยมีตัวเดียวก็คือ 4 เมกส่วนโปรตัวอื่นก็ยังเป็นข้อมูลเดิมนะครับ ตัว 20 เมกเดือนละ 300 บาท ก็ยังใช้รหัสดอกจัน777ดอกจัน9124 อยู่ ตัว 15 เมกเดือนละ 200 บาท ก็ยังเป็นรหัสดอกจัน777ดอกจัน9126สี่เหลี่ยมโทรออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัว 8 เมกตัว 8 เมกเนี่ยไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ 175 บาท ก็ยังใช้รหัสดอกจัน777ดอกจัน9157สี่เหลี่ยมโทรออกเหมือนเดิม ทั้ง 3 ตัวนี้ทั้ง 20 เมก 15 เมก 8 เมกยังมีแต่เน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่มีโทรฟรีนะ ถ้าคุณต้องการจะสมัคร 20 เมก 15 เมก 8 เมกแล้วต้องการจะได้โทรฟรีด้วย คุณต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไปอีก 59 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9184สี่เหลี่ยมโทรออก แต่ตัวโทรฟรีจะใช้งานต่อเนื่องได้แค่ 3 เดือนนะครับ ตัว 4 เมกทั้งเน็ตทั้งโทรสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 6 เดือนเท่าๆกันทั้งเน็ตทั้งโทรเลย แต่ถ้าเป็นตัว 20 เมก 15 เมก 8 เมกที่คุณสมัครโปรโทรฟรีเพิ่ม ตัวเน็ตใช้งานต่อเนื่องได้ 6 เดือน แต่ว่าโทรฟรีใช้งานต่อเนื่องได้แค่ 3 เดือนนะครับ โปรทั้ง 4 ตัวนี้ทั้ง 20 เมก 15 เมก 8 เมก แล้วก็ 4 เมกที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยเป็นโปรสำหรับเบอร์ใหม่ที่เปิดมาไม่เกิน 7 วัน แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมา AIS นะครับ ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมเป็นโปรเดียวกันรหัสเดียวกันนะครับ ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ โอเค โปรที่คุณสามารถสมัครเองได้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนโปร 30 เมกบวกโทรฟรีแล้วก็ 10 เมกบวกโทรฟรีโปรยังอยู่ แต่คุณไม่สามารถสมัครเองได้ อันเนี้ยถ้าคุณต้องการจะใช้โปร 30 เมกบวกโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย หรือไม่ก็ 10 เมกบวกโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเนี่ย อันนี้คุณต้องไปซื้อกับร้านที่เป็นตัวแทนของ AIS นะครับ อาจจะเป็นร้านขายซิม ร้านขายมือถือ ร้านพวกนี้ส่วนมากอ่ะจะมีพวกโบชัวพวกนี้โบชัวของโปรโมชั่นตัวเนี้ยแปะอยู่หน้าร้าน คุณเดินผ่านไปเจอโปรที่เขาเขียนว่า 30 เมกบวกโทรฟรีอ่ะเดินเข้าไปถามเขาเลยเฮ้ยพี่มีโปรตัวนี้อยู่หรือเปล่า สมัครให้ได้หรือเปล่า ลองเดินถามดูก่อนมีหลายๆร้านที่ยังสมัครให้ได้อยู่นะครับ ทั้งตัว 30 เมกบวกโทรฟรีแล้วก็ 10 เมกบวกโทรฟรี หรือถ้าลองเดินหาดูแล้วมันหาไม่ได้จริงๆ ลองหาแถวบ้านแล้วมันไม่มีจริงๆ ตอนนี้ก็ยังสามารถจะให้ทางช่องเราสมัครและจะส่งไปให้ได้นะครับ ใครที่ต้องการจะให้ทางช่องเราสมัครให้ก็แอดไลน์ตัวนี้มาได้เลยนะครับ สแกน QR code ตัวนี้หรือ Search ID @MrFarl นะครับ มีแอดนำหน้านะครับแอดแล้วก็ MISTERFHARL หรือจะเป็นโปรพิเศษตัวอื่นก็แจ้งมาได้นะครับ คือมีหลาย ๆ ท่านอยากจะสมัครโปร คือผมบอกรหัสกับราคาไปหมดแล้ว แต่บางท่านไม่มั่นใจในการไปซื้อซิมมาไปเติมเงินสมัครเองกลัวจะไม่ได้โปรอย่างที่แจ้งไว้ ก็สามารถจะแจ้งให้ทางช่องเราสมัครและจะส่งไปให้ได้นะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาแจ้งอัปเดตให้ทราบกันสั้นๆประมาณนี้แหละ ถ้าใครดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ